สวัสดีค่ะทุกๆคนพาเก็บเห็ดมันปูอีกแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ Ep สองหมานอีกแล้วพี่น้องเห็ดมันปูเต็มป่านึงค่ะ โอ้ หญ้าผุ หญ้ามอส ท่านได้โตเต็มที่นะคะนี่ คันโตเต็มที่นั่นใหญ่ซ้ำอยากซีนิ้วซ้ำฝ่ามือพุ่นค่ะ คันฝนตก ดอกใหญ่กว่าหัน รุ่นนี้พอดีแซ่บ ดอกชุ่มชื่น ฝนมากค่ะ มือสองมือที่แล้วกับอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวมาจอบเบิ้ง คักเด้อพี่น้อง สักสี่ห้ามือสั้นกับอาทิตย์หนึ่ง มันจังมาเอาไปอีก คันโดนๆมาจอบ คนฟินก็มาเอาค่ะ กลุ่มบักใหญ่บักใหญ่ โอ้งามงามงาม ขออนุญาตท่วงน้ำค่ะพี่น้อง เก็บมันมือ ตุมุติมิโอ้ยเสียบ ทั้งข้างนี่ก็ได้ คุณค่ะ งามคักสดสด เน่าแล้วอันนี้ ดอกหน่อยก็เอาไว้เก็บเทื่อหน้า หาเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน คุณค่ะพี่น้องโอ้ยคักคักคัก ต่อค่ะ พุ่นค่ะพี่น้อง ตั้งคู่ไว้ก่อนค่ะ โอ้ยอันน้ำนี่ก็ได้ มันอยู่ใต้หญ้า มันขึ้นบ่ได้ค่ะ สีส้มก็จะอยู่แนมง่ายไง อืมขา เอาไว้เที่ยวหน้าค่ะพี่น้องอันนี้ เอาไว้มันดอกใหญ่ขึ้นก่อน ดอกใหญ่ส่ำนี้ก็ยัง พอดี จังได้หลายเท่าหน้า มันตายแดด บ่ใหญ่อีกแล้วอันนี้พี่น้อง เอาไว้มันเน่าอยู่หั่นล่ะ ตายแดด มันบ่ขึ้นสภาพ เห็ดอันอื่นก็ท่านได้เกิดช่วง เห็ดเหลืองนี่สิมาก่อนหมู่ อันดับหนึ่ง แล้วก็ เห็ดอันนั้นบัดทีนี้ เห็ดทานน่ะนะดอกแข็งๆหอมๆดาวเดียวนะ หอมหอมเอาไปตำ ย่างตำน้ำพริกสุดยอด อืม ว่าบ่เอาดอก เส้นใยมัน เมื่ออันนี้พี่น้อง มันขึ้นบ่ได้ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ดอกอันนี้มันแตกเนาะ ซูนมัน อยู่ใต้หญ้าหมอกผลก็มี ขามันพี่น้อง ปิดไว้ เป็นคือเม็ดข้าวสาร เส้นใยมัน เอฟ ซี บอกมา ปิดไว้ค่ะ อย่ามันถือแดดอย่ามันตาย มันอบเอาเดี๋ยวออกอีก พุ่นอันนี้ก็ได้ โอ้ย เหลืองอาจะอยู่แง้มง่ายง่ายแบบทีนี้พี่น้อง เอาไว้เทื่อหน้าเนาะค่ะ ได้ลายแล้วพี่น้องแป๊บเดียวนึง เอาไปทำความสะอาดบ้านค่ะ เก็บละแวกนี่ให้เบิดก่อนยังไปปลาทางหน้าอีกค่ะมันมีหลายกลุ่มอยู่เป็นล้าน หลายๆจังสี่ล่ะค่ะพี่น้องปลาแถวนี้มันอุดมสมบูรณ์ลักษณะปลา ต้นคริสต์มาสดำนะคะมันออกน้ำต้นเบิดก็ออกดีค่ะพี่น้อง อ้าวอย่าแตกนะคะ คากหัวหญ้าโกหญ้า โอ้ยอ่อนซ่อนเฮ็ดหลายเด้พี่ งามงามดอกมันนี่ชุ่มชื่นกว่าอาทิตย์ที่แล้วค่ะ อืมคือ ขาอวบ เอาไว้มันใหญ่ก่อนพี่น้อง ดอกน้อยๆ เต็มเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ คันมันบานสิได้หลายค่ะ มาเอาจุ่มนี่ เป็นอันขาวๆปิดไว้ เสื้อเห็ดมัน มันอบอ้าวฝนตกมามันขึ้นอีก ขึ้นจนหิมะลงพุ่นนะคะ จนกลางเดือนตุลาพุ่นละ เพิ่นจังสิเศร้าแตกลูกแตกหลานเพราะว่าอากาศมันเย็นหลายแล้ว ขึ้นดนนะคะเห็ดอันนี้ ไปต่อค่ะพี่น้อง เบิ่งผลงานเห็ด โอ้ยไปทำความสะอาดบ้านค่ะพี่น้อง กำลังรุ่นกลางแล้ว คันที่โตเตรียมไว้พุ่นละค่ะประมาณสองอาทิตย์ขึ้นไปพุ่นละมันใหญ่ซ่า ป่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ ยังอีกหลายจุ่มพี่น้อง อาทิตย์นี้ก็ยุ่งบ่หลายเก็บเห็ดไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวแพนสิขอจบคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็ไว้ต่อ อี พี สามเห็ดอื่นๆบ่ทันได้ออกค่ะรอฝนใหญ่มาก่อนเห็ดเผิ่งก็รอเห็ดไข่เห็ดดินหยังก็บ่ทันได้มี ยายลักก็ เห็นสองสามดอกค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้
ขอบคุณที่รับชม ซับสไครบ์ คอมเมนต์ ติดตาม แชร์เป็นกำลังใจให้กับแพน
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย